ก็พุทธบริษัททั้งหลายในโลกนี้ จะมีอยู่สักกี่ร้อยล้านก็ตามใจ ส่วนใหญ่กำลังเป็นอย่างไร <laughs> กำลังหลงไปตามทางของวัตถุนิยม เหมือนกับพวกอื่นๆหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจะเอาพระพุทธเจ้าไปไหว้ที่ไหน จะเก็บพระพุทธเจ้า ไว้ที่ไหนในหัวใจของเรา เพราะว่าหัวใจของเราไม่ไปไปเป็นทาส ของวัตถุนิยมไปหมดแล้ว ไม่มีเนื้อที่เหลือไว้สำหรับจะเก็บพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย การอ้างถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นเรื่อง ไม่มีความหมาย เป็นโมฆะหรือเป็นหมัน นั่นแหละขอคิดดูว่าวัตถุนิยมนี้ มีอำนาจอันร้ายกาจสักเท่าไร อาตมามองเห็นความร้ายกาจอันนี้แล้วจึงได้ตั้งใจมีปณิธานว่า จะต่อสู้กับวัตถุนิยม จะพยายามดึงเพื่อนมนุษย์ ออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยม แม้ใครจะหัวเราะเยาะว่าบ้าบอก็ยอมทั้งนั้น เพราะไม่มีอะไรอื่นที่ดีกว่านี้ที่จะกระทำแก่กันสำหรับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย การช่วยอย่างอื่น รู้สึกว่าจะไม่มีประโยชน์อะไร ช่วยดึงออกมาเสียจากวัตถุนิยมนี่มีประโยชน์อันใหญ่หลวง เป็นการช่วยในด้านจิตใจ ซึ่งไม่ค่อยจะมีใครพิจารณาและมองเห็น นิยมช่วยกันแต่ในทางวัตถุ ให้เงินให้ของให้เสื้อให้ผ้า อย่างนี้จะเรียกว่าช่วย หรือจะเรียกว่า จับเขา ขุดหลุมฝังลงไปในวัตถุนิยมให้ยิ่งขึ้นไปอีก การช่วยด้วยสิ่งของ นี่ ดูแล้วก็น่าสังเวช เพราะว่ามันทำให้เขา ไม่สามารถช่วยตัวเอง เรายิ่งช่วยด้วยเงินด้วยทองด้วยสิ่งของมันก็ยิ่งทำให้เขา ไม่สามารถจะช่วยตัวเอง ไม่อยากจะช่วยตัวเองจนเกิดนิสัยในการที่ไม่ช่วยตัวเอง เราควรจะช่วยเขาในทางที่ให้เขาสามารถช่วยตัวเอง นั่นก็คือให้ความรู้อันถูกต้องแก่เขา ให้สัมมาทิฏฐิแก่เขา จนเขาสามารถ ถอนตัวเองออกมาเสียได้จากอำนาจของวัตถุนิยม อย่าไปช่วยในทางที่จะให้เขาฝังตัวเข้าไปในวัตถุนิยม การช่วยในวัตถุนั่น มันเท่ากับไปประจานเขา ว่าเขาเป็นคนไม่สามารถจะช่วยตัวเอง เสียเลยซ้ำไป เหมือนกับว่าดูหมิ่นเขา ว่าเขาไม่สามารถจะช่วยตัวเอง จนเราต้องเอาน้ำเอาข้าวไปให้เขากิน หรือประจานเขาว่าเขาไม่สามารถจะช่วยตัวเอง มันก็ ไม่น่าชื่นใจ ทำไปมันก็น่าล้อ พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า ธรรมทาน ประเสริฐกว่าทานทั้งหลาย จะให้ทานข้าวปลาอาหารอะไรก็ตาม มันก็ไม่ประเสริฐเท่ากับการให้ธรรมทาน คือให้ธรรมะเป็นทาน เพราะเขาได้รับธรรมะแล้วก็จะมีหูตาอันสว่างไสว มีความสามารถในการที่จะทำอะไรที่เป็นการแก้ปัญหาของตนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีนี้ก็คือไม่ตกไปเป็นทาสของกิเลส ซึ่งมี วัตถุนิยมเป็นรากฐานอันมั่นคง คนเราถ้าลงพอใจในรสของวัตถุแล้วมันก็เป็นรากฐานอันมั่นคงแก่กิเลส กิเลสก็จะหนาแน่นขึ้นทั้งกิเลสธรรมดาสามัญ และกิเลสที่เป็นอนุสัย คือความเคยชินแห่งกิเลสที่สะสมไว้ในสันดาน ถ้ามันก็ถอนยากมันจมลึกลงไปทุกที ท่านทั้งหลายลองพิจารณากันดูสักนิดหนึ่งเป็นไร ว่าการที่จะถอนตนออกมาเสียจากความลุ่มหลงในความอร่อยอร่อยทางวัตถุนั้น มันยากลำบากสักเท่าไร คนที่ชอบกินของอร่อยอร่อย ลองคิดดูบ้างว่าการที่จะให้เลิกกินของอร่อยอร่อยนี้ มันทำได้ยากสักเท่าไร ความสะดวกสบายเกี่ยวกับวัตถุนี้มันเลิกได้ยากสักเท่าไร แม้ที่สุดแต่การแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงามนี้มันเป็นสิ่งที่เลิกได้ยากสักเท่าไร ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เลิกได้ยากเพราะเสน่ห์ อันเหนียวแน่น ของวัตถุนิยม วัตถุนิยมนี้หมายถึงความรู้สึกที่ไปลุ่มหลง ในค่าของวัตถุอย่างไม่ลืมหูลืมตา จนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งหมดกว่าเรื่องทั้งหลาย เดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกกำลังเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าใครทำให้ ว่าโดยที่แท้แล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ต้องการ ให้คนเราตกเป็นทาสของวัตถุนิยม พระเจ้าต้องการให้ไปอยู่กับพระเจ้า ซึ่งไม่เป็นทาสของวัตถุนิยม พระธรรมในพระพุทธศาสนานี้ ก็ไม่ได้ต้องการให้ใครไปเป็นทาสของวัตถุนิยม แต่ต้องการให้ประกอบอยู่ด้วยธรรม คือความถูกต้อง ตามทางของพระธรรม แล้วทำไมมนุษย์ จึงมาชวนกัน ฝังตัวลงไปในความหลงทางวัตถุนิยม จนในโลกนี้เต็มไปด้วยวิกฤตการณ์ อาตมาพูด ถึงสิ่งนี้เพียงย่อๆท่านทั้งหลายก็คงจะฟังถูกแล้ว จะไม่เสียเวลา ยืดยาว ให้มันมากไปพูดถึง คำที่ว่า โลกนี้กำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ คือความยุ่งยากลำบากระสำระสายทุกข์ร้อนไปทั่วทุกหัวระแหง เพราะอำนาจของอะไร เพราะอำนาจของตกอยู่ ใต้อำนาจ วัตถุนิยม จนไม่มีทางจะสู้ คำว่าไม่มีทางจะสู้นี่มันมีความหมาย มากเหลือเกิน คือเราไม่สามารถจะถอนตัวออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยม อย่างหมดประตูสู้ ทุกคนพ่ายแพ้แก่กิเลส สมัครที่จะเป็นทาสของกิเลส แล้วมันจะไปสู้ได้อย่างไร เพราะว่าเราสมัครที่จะเป็นผู้แพ้อยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะไปสู้ได้อย่างไร จิตที่ประกอบไปด้วยตัณหามันก็หวังแต่จะได้เหยื่อ ของกิเลสตัณหา แล้วจะเอาชนะตัณหานั้นได้อย่างไร ธรรมะไหนจะช่วยได้ ก็ลองคิดดู เมื่อไรจะลืมหูลืมตา มีจิตที่เป็นอิสระ รู้จัก โทษ ของกิเลสของวัตถุนิยมแล้ว ดำรงตนอยู่โดยปราศจากกิเลส มองดูแล้วก็ไม่เห็นอะไรอื่นนอกจากพระธรรม ในนามว่าสัมมาทิฏฐิ หรือจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในนามของพระธรรม